เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วเป็นไงมาอาจารย์ มานี่เลยเวลาเราจะไปป่าเราต้องเตรียมของพร้อมของจำเป็นนะ
โอ้
ครับ
ไว้เช็ด
เป็นไง
ขอบคุณครับ
ผมไม่ได้ให้พี่
โอ้
เวลาไปป่าเราต้องมันจะเป็นต้องเตรียมไปด้วย
กระทะแน่นอนนะครับว่า
นะ
จับกระทะเนี่ย แก้วอะ
ขอบคุณครับ
น้ำแข็งหาได้อยู่
แก้วเดียวนี่เมาเลย
โจต้องเอาใส่กันติดนะที่กันได้อยู่นะเนี่ย เออไปเลยไป
น้ำ
โอ้ขอโทษเนี่ย
เออยังเดียวเพื่อน
โอ้ยน้ำลายแตกเลยใส่เบียร์
ต้องให้ใส่เหล้า
โอ้ยฉันหามาจากไหนเลย
ไม่ต้องใส่แล้วว่าโซดาตอนนั้นเลย
แก้วงามใช่ไหม เนี่ยมาให้มาให้ผมดีเลยขอบคุณหลายๆครับ
กินกิน ใส่เลย
ฮะ
ใส่เลย
วันนี้วันศุกร์ ข้างหลังเขากินมันเนี่ย
กิน เวลาเราไปป่าเราต้องเตรียมของให้พร้อม มีเวลาเข้า
นี่ให้ให้ผมนี่
เข้าห้องน้ำห้องท่ามีกระดาษ
ขอขอขอรีจะแก้วเลยมีแก้วอะ แก้วนี้ดิ เลือกแก้วนี้
แล้วอุ้นมันจัง
ครับโอ้ยไม่จะซื้อน้ำ
ใส่เบียร์ โอ้วันนี้ปกเขียงหมดเลย
โอ้ผมว่าร้านนู้นดิ
ฮะ
นี่ร้านขายน้ำเนี่ย
เอาผมจะทำตรงนี้
โอ้
ใส่ได้
ดำไป
มีเตาอีกไหมเนี่ย ไปไม่ต้องขายแล้วน้ำไหม โอ้แก๊สขอ นี่ครัวที่เนี่ย
อะไรครับ
ทำครัวตรงนี้ดิ
เอาเรื่องของผม เอาเอาแก๊สเลย
โอ้
ขนาดตัวเราก็ยังหนักเลย
โอ้ยหวัดฉีดยาเข็มเดี๋ยวก็หายแล้ว
เข้มไง นะหนักเข้มไงดิ
หัวเราะครับนะ
หัวเราะตะลีเลย
นี่ให้ผมนี่ไม่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะ
ไม่เกี่ยวกับงานต้องเตรียมมีดมาด้วยเอาหมูผมเนี่ยเนาะ
โอ้ย
นี่ที่อาจารย์ตั้งทำไม
มีหมูอ่ะ ฮะ
นี่ที่ตั้งทำไม
ครับ เนี่ยวางเนี่ยพอดีเนาะ
เออต้องถ่ายแล้วคนนี้ว่า
ปักหลัก
บอกลาบดิ
ถ้ามันพอดีไง
เหมาะเลยวะ นะ ไม่อยากทำก็ทำถือว่าเป็นเจ้าของตลาด
จะบ่นดิอยู่เงียบ
แล้วหมูทำไมไม่เอาแบบให้เขาบดมาเลย
ๆบดยังไงเราไปป่าไม่มีเราไปบดที่มันเป็นหามาเนี่ยลำบากนะ
เอาแล้ว
ที่เราหมูบดในป่า
แล้วไอ้เครื่องนั้นนะ
เครื่องไหน เครื่องบดเครื่องบด
เครื่องที่บดปลาดุกอะ
จะมาทำไมเอามีดมาแล้ว
โอ้โหนั่งสักตรงเนี้ย
เออ เนี่ยเขียงก็มาแล้วเห็นไหม
เขาไม่ต้องขายน้ำมาแล้ว
โอ้ยมันไม่เกี่ยวขายได้ขายแต่น้ำดิ อืม
โอ้สวกเจอเนาะ
ฮะ
สวกจังวะ
อืม อะไร
จะนำฟังเมาแล้วแต่หรือไม่อย่างเงี้ย
อืมบ่เหลือ
โอ้ยไม่ถือไว้ทำไมเนี่ย เนี่ย
พี่ถือพี่ถือของพี่เองเหรอ
ผมใส่ลิเวอร์พูลอยู่วันเนี้ย
ลิเวอร์พูลแพ้หรือชนะ
สามหนึ่งไปสี่หนึ่ง หวานเจี๊ยบ
โอ้เดี๋ยวเรา ไปป่าที่ต้อง
โอ้ยสกินสวยเว้ย
เตรียมผ้ากันเปื้อนไว้ด้วยนะเวลาไปป่า
ผมไม่ชอบสีอะไรสีส้ม
โอ้มึงใส่วันพฤหัสไม่เกี่ยวพฤหัสสีนี้
ไม่ ผมคนดำไงใส่สีส้ม
ไม่ใช่หรอก มันอยู่ข้างในอยู่แล้วเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวดูของกูสิ
มันจะดูข้างหลัง
ก็มีเนี่ยมี
ว่าสกินสวย
ถุงมือด้วยนะ
สกินสวยกว่าอันที่แล้ว อันที่แล้วที่ไหนวะ
เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบใหม่มันลายไงผมก็เลยลดลงไงผมบอกลดลายเบอร์โทรก็ลดลง
เหลือเบอร์เดียว
มองไม่ค่อยเห็นเลย
เหลือเบอร์ เบอร์
เจ้าของแล้วว่าให้เกียรติคนจัดกับน้องๆเลยดิ
ไล่ออกหมดแล้ว ได้ได้เปลี่ยนเป็นหมูบดได้ไหม
ไม่ต้องได้แล้วถ้าไม่ได้ก็ไปขายที่อื่น
ฮะ
ใช่ป่ะ
อะไรนะ
รีบได้เลย
เฮ้ยเราเป็น
แต่ดูแล้วไม่ได้ขายแล้วร้านน้ำร้านเนี้ย
เราสาไปล่ามาแล้วเนี่ย
มาขนาดนี้แล้ว
หมูป่า
หมูป่าหมูป่า เราต้องกินของใครครับกินหมูป่ามันกินหมูป่าเลย
หมูของเราดิ
เฮ้ยไปพูดชื่อร้านก็ดิ
ไม่ได้ดิ
อืม ไม่ได้
เดี๋ยวเขาฟ้องดิ
เออโอ้คมอย่างนี้เรามีละวัดจัวติดมา
มีดไอ้ร้านมีดช่างลุ้นที่อยู่ตรงแยกบายพาสก่อนเลยปั๊มปตทไป ไปทางลมสัตว์อ่ะ
ตรงข้ามกับไอ้ขนส่ง
เออ
อยู่ตรง
ช่างรุน
แยกนะ
อยู่ตรงแยกเลย
อยู่ตรง
ช่างรุนตีมีด
ก่อนแยกอ่ะ
ตอนแยกตรงข้ามกับบกสเอ้ยไม่ใช่บขนส่ง
พี่จะเป็นคนส่งให้ได้เลยเนี่ย
บกส เขาเรียกอะไรนะที่เราไปต่อไปกับขี่นะขนส่งใช่ไหม
เอาน้ำเหรอครับ ไม่มีน้ำแข็งนะครับ
ครับผม เก็บห้าสิบบาท
โอ้โทษดิโทษโทษโทษลืมลืม
ผมบอก ผมเป็นนักร้องผมเย็นเลย
เอา อันนี้ของผมโอ้ยกิน
แค่อะไรดีครับว่า
กินน้ำก่อน
ใหญ่ๆเนาะ
ไม่หรือว่า
จะลากไปดิ
ขอบคุณครับได้เหมือนกันเนาะใหญ่ๆเนาะ เอ๊ะคุณเหรอ อ๋อนั่นเหรอตรงนั้นเหรอที่ผมเห็นเป็นงูอ่ะ ไม่ได้รถครับ
หรือไก่ ไก่ไปเก็บปะ ไก่ไปเก็บปะ
รสชาติดี
มันไม่มีพื้นที่อ่ะ
ขอบคุณครับ อะไรเอ่ยมันเย็นเท่าไหร่ดี สิบถึงห้ายี่สิบ สิบนะ
ไหนดีต้องน้ำร้าน
ครับวันนี้ต้มน้ำอร่อยนะ
ใครบอกว่า
ดูกันนั่งหัวเราะกันที่คักที่คักมาดูหน้าร้านเลย
ครับ
ครับผม
ไปหมด
เย็นใช่ไหม
เอาถือไปแป๊บเดียวหมดครึ่งขวดเลยเหรอครึ่งเป็นเลยเหรอ เหล้าแล้วไม่ใช่นะไม่ใช่น้ำเปล่า
อร่อยอาจารย์มันหอม
หอมดีดีกลมไม่ไม่อร่อย
ของคนกับเราเลยก็บอกว่าแม่หนูกินหน่อย
ดี กลมไม่อร่อย
เอาเย็น
ยี่ห้าครับผม
เราลาดเป็นชิ้นนี้ได้ไหม
โอ้ย แล้วทำไมไม่สั่งน้ำแข็งเนี่ยแล้วเขาก็มาช้าเขามายิ่งมาช้าอยู่ สั่งเลยมาช้าคนเขา
เอาเท่าไหร่
ไปครับมีคนให้เปล่านะ
ฮะ ทำไมเราไม่ซื้อหมูบด
นั่นนะผมแล้วก็อาจารย์เอาหมูบด
อยู่ว่าง เราไม่อร่อยก็หาว่าหมูเราไม่มีคุณภาพ
พี่อย่าง พี่
เอามีดไม่มีแล้ว
มีอะไรนะดิ ทำได้ดิ
นี่มีดแกเรามีดผมเนี่ย
อยู่ไหนอยู่แก้วอย่างอยู่
เออลอง
ทำได้ดิ ใช่ป่ะ
ที่สับไก่วันนั้นนะครับ
เอามีดนี่สับไก่
ที่ที่ของเขาที่สับไก่ เราก็สับแล้วนี่
เดี๋ยวไม่หมดเลย
ไก่เหนียวด้วยผมถ่ายมาแล้วมั้ง
ไม่มีคมนะว่าผมใส่ หวานเจี๊ยบ นะ
ปิดปากเลยไหม
หวานตื้น เหมือนเราเปิดกล้องมาด้วยนะ
เดี๋ยวดิ
สังเกตธุรกิจอยู่ที่ ถ้าตัวเลขมันข้างในจะจังมันจะเป็นจริง
ของแท้ไม่กลัว
พอแล้ว
แบนไม่ค่อยมีกรอบ
แค่นี้ก็ลาบได้แล้วมั้ง
กินได้เวลาเอาลองชิมมาดู สมัยก่อนมีวิชานี่ปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียวนะ โยนเลย
เดี๋ยวปวดแขนนะ ครับเนี่ย
เราไปถามซื้อบอกจริงหาซื้อเล่มสั้นตอนนี้ บอกพี่มีแบบน้ำหนักได้
น่าจะเป็นเหล็กแหนบ
เหล็กรางไฟ เฮ้ยไม่ใช่เหล็กไอ้ปอกลูกปืน ถ้ามีดเนี่ยไหนมีคมบอกให้ไปรับที่เขาได้เลย
บอก ครับผม
โอเค เดี๋ยว
น้ำมาเอง
ไม่ได้ให้มา
น้องเอามา น้ำมา
เอาเนี่ยลาบหมู
ไปแก้วใหญ่
ลาบเป็นนาทีสุดแล้วพี่ลือแกกินไม่ได้กินยาก นี่ฟักเสร็จต้องต้ม ต้มใส่น้ำให้แกหลอดดูดเอา
พอถึงเวลาปั้มเราพอกันเลยลูกพี่ลูกน้อง เมาพอกันเลย
เมา
แค่พูดถึงเมา ขอบคุณครับ นี่ตรงนั้นต้องต้องไปต้องเป็นเพื่อนนะ
เสร็จ
กินน้ำอะไรกินอะไรหมดแล้ว
เรือไก่ออกได้ไหมให้ถาด
โอ้ไม่ต้องขายแล้วไก่แบบนี้ดีแล้ววะ
ไม่มีคู่ขนาดไม่มีคู่แข่งเนี่ย
กินน้ำลำไยหรือกินน้ำลำไย กินน้ำลำไยหรือเปล่าเดี๋ยวเอาลำไยขายให้โลละสามสิบ ตอนนี้ไปไหนแม่ไปไหนไม่มาด้วย ลำไยถ้วยใหญ่ๆเลยนะสองคนเลยป่ะ ฮะ ไปกินงานขนมจีนนู่นกันนะ แล้วงานขนมจีนแก้วเท่าไหร่
งานเขาเลิกแล้ว
สามสิบอัพแล้ว ได้เหรอ ไม่ได้เลยก็ขนาดนี้
จะเยอะกว่านี้เหรอ
อ่า เดี๋ยวเขาก่อนเลย พอๆกันเลย อ่าขอบคุณครับ ลำไยเหมือนกันแค่ผ้าดี ได้ใหญ่เนาะ น้องน้องอะไรลูก น้องเอาลำไยด้วย
มันจะเกะกะเนอะ
มีการไหม
ไก่ร้านนี้ ไก่ร้านนี้เหมือนเกะกะ
ต้มยำนะ
ตัวคุณไหน เกรงใจเกรงใจนะ จะมีลูกค้าซื้อของเปล่า
ข้าวลาบหมูก็เรื่องข้าวนะครับสกายยังขายอยู่เด้อ ครับผมขอบคุณครับอะไรลูก
ลูกค้าเขาไม่คิดมากหรอ
น้ำอะไร
กูยัง
โกโก้โกโก้
ห้าเบิร์ด ที่ว่า
ทำไมผมขายน้ำนี่นี่นะถังท่วมหัวนะ
เราต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
เดี๋ยว เป็นวิกฤตเป็นโคตรวิกฤต รอเครื่องในนะ นี่พริกลาบเราเตรียมมาแล้วปรุงมาเรียบร้อย
น้ำอะไรลูกองุ่นเท่าไหร่ดี ยี่สิบ วันงานไปไหนกันหมดเนาะมือเนี้ย
ไก่ก็บอกมีคนกินนะโอ้ มีป้ายร้อยสิบบาทบอก
เนี่ยดีครับ
ลดราคาด้วยว่า
อืมปล่อยไว้งั้นนะ ขอไปซื้อวันนี้เดี๋ยววันอังคารผมก็ต้องซื้อ
มันไม่เขียวหรอ อ๋อแต่พี่ใส่สีแล้วเนาะ คือใส่สีกบหรือเปล่า
อาบน้ำแข็ง แล้วผมกินคนเดียวไม่ได้
มันติดอะไร เออมันดิ ติดอะไรติดฟันอ่ะ
บอมัน มันก็ไหวคอมันก็ไหว
เปิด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 ต่อมก่อน
เขาเรียกเปิดตอนนี้
ต่อมต่อมต่อมรับรส เป็นไง
อ่า
เอาอยู่
พอแล้วครับ
อ่ะ ของของไม่ดีเป็น โอ้ไหม
เหมือนกันว่ามันก็กลมๆเหมือน
ดอกกระเทา
พอตายพอ พอโห
เขาเรียกกี่เหล้าทางเรียบ ไปได้เรื่อยๆ
เนี่ยดิ
เรือน้ำซุปไหม
ไม่ใช่เหรอ
นี่น้ำซุปเอาป่ะ
ครับ ครับผมน้ำอะไรเอ่ย
น้ำอะไรบอกลุงที
นมเย็นใช่ไหม
นมเย็นใช่ไหมคะลุง มานมอะไร
โอ้ผมดีจังเลยนะ
ใช่ใช่ดิ
นมเย็นใช่ไหม
นี่ไหม คนละกันกัน ถ้าคนละอย่างไม่ได้ใช่ไหมจะตีกัน เนี่ยมาดิ
ถ้าซื้อช้ากว่านี้เต้ผมใส่ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแต่ใส่อย่างครับเนี่ย เดินมาเห็นเหลือแค่นั้นเลยเนี่ยที่เอามาเนี่ย
อ่า อ่าดีนะลูก คนไหนคนที่ไหน อ้าวได้แล้วจ้า ดีๆนะคะ กลับแล้วกลับบ้านแล้วนะแม่
ลำบากนะถ้าไม่มีร้านเนี่ยผมเสร็จไปแล้วเนี่ย เกะกะจังร้านนะ
เดี๋ยววันหลังลูกค้ามาก็อันแน่โหลนี้ที่คนลาบ
น้ำมะพร้าวอย่างนี้ด้วย เอ้ยทำไมมันขาวลาบแท้
อ่า
แก้วมันติวหนีนะ
สุกแล้วมันแข็ง
อ่าเอาละครับผม
ผมกินสุกไปเยอะแค่นี้พอแล้ว
แค่แท้
เพราะว่ามันเป็นนี่เลยผมเอาแบบ ไม่ได้ทำมานะ
จะมาทำเอาวะ
แต่ว่าพริกลาบมันทำ
ทราบหวังไม่ได้
ต้องมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ที่
วัน
ร้านลาบอบตสู้ไม่ได้ ร้านไก่ร้านเนี้ยเกะกะมาก
ใส่ขึ้นเนี่ย
เลือดหมู เลือดหมู
ฟ้าใส่
เลือด เลือดมีว่ะ
จะเอาเลือดหนูไหม
เออ ก็เลือดหมูก็น่าจะมีอยู่ตัวเดียวแล้วตอนนี้
หนู หนู
แล้วจานจะใส่ไหม เอาใส่หล่น
แก้วมาลูก
ขอบคุณครับ
โอ้ยิ่งคั่วยิ่งหอม
กินยังกับผัดกะเพรา
ได้ใช่ไหม น้ำเลยจ้า ซื้อยา
เอาอย่างไร
ครับ ให้ผมไหม ให้ผมพูดไหม
ไม่ต้องหรอก
มันเอามันใส่ของมันแล้วมันก็ไม่เอามาให้เราเลย
เอาอย่างไรอาจารย์
ใส่ก่อนก็ได้หัวแตงกูบอกเลย เดี๋ยวแมงมาด้วยบอก
แม่งกลับรัก
เอาลองไหม
ลงแล้ว เตะเข้าโกไปแล้วไส้อะ ไส้ร้านไหนเดี๋ยวข่มจัง <laughs> ยกมือเลย
ดีบัวดีบัว บัว
นั่นกลัวแล้วดิ
ยัง
โหหลายใช่ละ พี่ตีมาลองลาบ ลาบหมูร้านเนี้ย
ล้างได้ด้วยบ่
ไส้กับร้านเนี้ย
ล้างได้บ่ ถ้าบ่ล้างเดี๋ยวมีสารพิษ
โหไม่น่ากลัวแล้ว รุ่นนี้ไม่น่ากลัวแล้วแหละ
ลูกนี้อาจารย์มาด้วยดีกว่า เขาบอกล้างก่อนไหม
ฮะ
ล้างก่อน
เนี่ยมาล้างเนี่ย
เดี๋ยวผมกินก่อนนะ
สิบบาทครับผม ขอบคุณครับ
หน้าเหมือนพี่ลือเนาะ
ยาติดโควิด
ฮะ ซ้อนก็มีปะ
ล้างยัง
นี่ไงเอา
ล้างในใจแล้ว
โอ้ ตามผักเขาวะ
เนี่ย
ตัว
ล้างก่อนนะ
ล้างน้อยแท้ล้างกินแต่ผู้เดียวดิ
โอ้ยเอาไว้ให้อาจารย์ตำส้มเลยเดี๋ยวสร้างคอนเทนต์นี่ ตำส้มบักแตงใส่กันวะ
เรามีครกนะ
เอาเลย
เอาเลยใส่นี่
ไป น้ำไหมโอ้น้ำสะอาดป่ะเนี่ย
อืม
ไปเป็นคนมักสะอาดเนี่ยซอฟสกปรกเนี่ย
เอาน้ำนี่นี่ได้
ใหญ่แก้ว
ครับผมแค่เท่าไหร่ สิบสิบห้ายี่สิบ
นี่ทำขายแล้วเอาที่ทำขายแล้ว
ครับผม
ถุงละร้อย
เอาเบิร์ด
ข้าว ที่กินดีกว่าบ้าง ไปไหนอะ ฮะ หมูข้าวนี่ไง ลาบหมูนะ ข้าวนู่นร้านอบต เอาไหมดูเยอะเลยไหม
แก้ไอแก้ไอ
ซื้อโลนึงแถมห้าขีด แค่ไอ้ คือ
เขาบอกไล่ไล่ไล่ไข้ไงแก้ไอเขาบอก
อืม อะไรให้แล้วหน้าแดงแบบนั้นนะเมาแล้ว อืม
เดี๋ยวอ่านรูปมัน
อืม
มันนะ
มะพร้าวอย่างเงี้ย
มันต้องถ่ายสองรูปสิ
มะพร้าว
เอา ทิ้งทิ้งรูปคนนั้นนะ เอา นี่ลองไปทิ้งกล้องก่อนทิ้งกันนะใช่ป่ะ
ไม่รู้พี่ทำอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน
ผมจะถ่ายแล้วโพสต์ลงแต่ไม่ต้องไปงานก็ได้กินลาบไง
อ๋อ เอาขยับมา ถ่าย ถ่ายยัง เคสลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนี่ภูมิใจเนาะ
ครับ
ร้านไม่มีจานนะ อบตบอกให้ใส่เลือดเลย
โอ้ กล้องมันมันติดรูปเดียวอะ
รูปเดียวที่ต้องถ่ายแยกแล้วก็เปิด
ถ่ายสองรูปมันติดรูปเดียวอาจารย์
มันถ่ายโพสต์เดี๋ยว
เจ๊
ที่ต้องถ่ายแล้วก็ไปโพสต์ที่หลัง เปิดรูป
จะลงมารูปเดียวพอ เนี่ยมันติดรูปนี้รูปเดียว
แล้วมันถ่ายโพสต์